สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงนิดๆแล้วนะคะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้วันพุธนะคะที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ หลังวันตรุษจีนขึ้นปีใหม่จีนมาได้หนึ่งวันนะคะ อากาศดีค่ะ แบบนี้ถือว่าอากาศดีนะคะ ก็คืออากาศร้อน <laughs> อากาศร้อนที่เหมาะกับการปลูกดอกคุณนายตื่นสายมากๆนะคะ คุณนายตื่นสายนี่เขาเป็นดอกไม้ที่ชอบแดดจัดๆนะคะ แล้วก็ดินนี่แห้งได้ค่ะ แต่ในดินต้องมีปุ๋ยนะ แล้วก็เติมน้ำให้เขารดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ ตอนเช้านะคะ เขาไม่ชอบดินแฉะค่ะ คุณนายตื่นสาย ชอบดินแห้ง ก็เป็นดินทรายก็ได้ค่ะ แล้ว แล้วก็ใส่ปุ๋ย อันนี้น่ารักไหม สีนี้ดูหน้า Queen เอ เอฟ ซี นะคะ หมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบของที่บ้าน สวยมากๆเลย ตอนนี้แดดบดนะคะ ดูจะภาพก็จะดูแบบหมองๆนิดนึง เดี๋ยวลองปรับแสงขึ้นอีกนิด ดูซิว่าได้หรือเปล่า อืม ไม่รู้ปรับตรงไหนเนาะกล้องอะ อ้าว มีซูม ซูม ซูม คุณนายตื่นสายสีนี้หมายเลขสี่สิบค่ะ แสงเดือน เป็นคุณนายที่สวยคลาสสิกมากนะคะ สีเขาจะเป็นแบบทูโทนแบบละเลื่อแบบนี้นะคะ คุณนายแสงเดือน สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ คุณนายตื่นสายที่บ้านเรา นี่แบบนี้ขอบส้มนะคะ นี่ ก็จะมีหลายหลากแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นชุดแบบรวมสีไปเลย เราจะตัดให้สีละสามกิ่งนะคะ สีละสามกิ่งรวมสีไปเลย สมมุติสั่งยี่สิบสีอย่างเงี้ย ก็จะได้หกสิบกิ่ง ในชุด อันนี้ Snow Peach นะคะ นี่ ยี่สิบสี หกสิบกิ่ง ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่ง นี่น่ารักไหม น่ารักนะคะ ถ้าเป็นใบด่างแบบนี้เรียกบาติกมิราดค่ะ ใบด่างดอกสีบานเย็นนะคะ เรียกบาติกมิราด ถ้าใบด่างนะคะ ออกขาวหน่อยแล้วก็ดอกสีแดงอมส้มเรียกด่างแสงตะวันนะคะ ก็เป็นแปลงนี้เห็นไหมคะ ดูบ้านเรานะคะ ปลูกดอกคุณนายตื่นสายเอาไว้ในพื้นที่แดดจัดๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องไม่ได้กลัวแดดนะคะ มีแต่คนปลูกนี่แหละที่กลัวแดด แต่ก็ต้องนะ เป็น เป็นสวนดอกไม้กลางแดดจ้า เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่มากๆนะคะ มีพื้นที่มากๆ ปลูกไปได้เลยเต็มที่นะคะ เป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็ได้ชื่นชมความงามของดอกไม้ไวนะคะ
โตอันโตเบิ่งดอกไม้อยู่บ้านนะเด้อจะเอาออกโตอันโตบ่
อันนี้เป็น ดูน่าพิงลัฟนะคะ เป็นทูโทน เป็นทูโทนสีขาวชมพู นะคะ นี่ ดอกใหญ่นะเนี่ย อ้อเหาอันนี้สวยมากเลย คือ อันนี้เป็น เซรั่บบันดงค่ะ เซรั่บบันดง คุณนายตื่นสายหมายเลขเจ็ดสิบแปดของที่บ้านนะคะ ดูสิ คลาสสิกไหม เซรั่บบันดงนะคะ สีนี้ซาลาค่ะ ซาร่านะคะ หมายเลขหนึ่งร้อยแปดค่ะ สวย อันนี้ก็สวย นี่ ก็สีนี้ใจแดงค่ะ ต้องขยาย ไปอีกนะคะ เพิ่งจะได้มา แล้วก็มีส้มต้นตรงนี้ ตรงนี้เป็นลานแพรค่ะ แล้วก็มีแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ อยู่ตรงนี้ ก็บนนู้นก็เป็นคุณนายตื่นสายเช่นกันนะคะ ด้านนี้ก็เป็นคุณนายตื่นสายเช่นกันนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะที่สวนเรานะคะ สมมุติว่าสนใจสั่งซื้อดอกไม้นะคะ ก็โทรกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด สวนดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราตอนนี้นะคะ มีดอกคุณนายตื่นสายขายอยู่ หนึ่งร้อย สีนะคะ ร้อยสีเราตัดคละสีให้ สามร้อย กิ่งค่ะ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสนใจที่จะให้เราแยกสี เรามัดแยกสีให้สีละสิบกิ่งนะคะ ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ จะรับกี่สีก็บอกกันได้เลย สีละ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะคะ